แม่งเอ้ยขึ้นไปเนี่ยเซียนมึงปั่นตอนนี้ตกแล้ว
อา
ไม่ใช่
อะฮะ
มันขึ้นไปเกินจริง
ครับ
มันตกลงมาอยู่ความเป็นจริง
อา
ถามว่าตอนออกวัดร้อยเก้าเก้าตอนนี้มีไหมมึงก็ไม่มีกูถามหน่อยแล้วมันตกยังไง
อืม
เป็นรุ่นที่มากประสบการณ์ราคาไม่แพงแต่แรงด้วยปาฏิหาริย์แม้ตำรวจใหญ่ๆใช้โดนโป้งเป้งอะไรไม่เป็นไรหมดจับโจรจับอะไรสวนกันมาเยอะแยะ ส่วนอันนี้ก็พีคสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเหรียญเหรียญอันดับหนึ่งประเทศไทยคือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ
ครับ อา
สวยๆต้องมีสามสิบล้าน
กลับมาคุยกับอาจารย์รักษ์ ศรีเกตเซียนพระคนสำคัญของวงการกันต่อค่ะ อี พี นี้เราจะมาส่องเครื่องรางของขลังอันดับต้นๆของอาจารย์รักษ์กัน ซึ่งก็จะมีทั้งพระราคาไม่แพงแต่แรงด้วยพุทธคุณ รวมถึงพระยอดฮิตติดลมบนที่อาจารย์รักษ์บูชาไว้ จะมีรุ่นไหนบ้างติดตามชมได้ อี พี นี้ค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วงของดีเหลือเชื่อ ผลิตภัณฑ์สีบอสโกมีคุณสมบัติโดดเด่น ตัวสีทุกประเภทมีความแวววาว งดงาม สีทองอร่ามจนเป็นที่สะดุดตา ทนทานทุกสภาพอากาศ แม้ในร่มหรือกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างใหม่หรือบูรณะใดๆ ก็ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม คุ้มค่าคุ้มราคา ผลิตภัณฑ์สีบอสโกผสมผงมุกถึง สาม ขนาด แถมเพิ่มความแวววาวด้วยการเพิ่มมุกทองลงไปอีกด้วย มองหาสีทองคำ สีพ่นพระ สีทาวัด ทาศาลพระภูมิ สีทาพื้นหรือสินค้าอื่นๆเกี่ยวกับวัด ต้องบอสโก ยืนหนึ่งในวงการของจริง บอสโก สีทองที่ดีที่สุด งดงามทนทานเสมือนทองคำเปลวแท้ สนใจผลิตภัณฑ์สแกน คิว อาร์ Code ดูรายละเอียดได้ที่นี่ เหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นเสาห้ารับทรัพย์ เงินไหลมาหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก พระเกจิผู้ทรงวิทยาคมแห่งแดนอีสานใต้ ซึ่งเหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่แสนปลุกเสก ก่อนท่านจะละสังขารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อายุ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี โดยเหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้มีลักษณะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหัวมังกร ซึ่งเชื่อกันว่าพญาเต่าเรือนมีพุทธคุณด้านโชคลาภค้าขาย ส่วนหัวมังกรคืออำนาจและวาสนา และยังมีองค์พระสังกัจจายนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง มือทั้งสองข้างถือถุงเงินถุงทองรับทรัพย์ ซึ่งหมายถึงโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ รวมถึงการเรียกลูกค้าอีกด้วย ด้านหลังประกอบด้วยมหายันต่างๆมากมาย อาทิเช่น ยันเรียกทรัพย์ ยันมหาลาภ ยันหัวใจพญาเต่าเรือน และยันมงคลโสรส ซึ่งมีพุทธคุณคุ้มครองครอบจักรวาล เหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกกว่า เก้า วาระ โดยพระเกจิคณาจารย์จากทั่วฟ้าเมืองไทยกว่า สี่สิบ รูป สนใจบูชาได้ที่ ไลน์ แอท เอส เจ็ดแปดเก้าเก้า
อาจารย์ครับแล้วทำไมช่วงนี้หลวงปู่หงส์ราคาแรงจังครับอาจารย์
คือหลวงปู่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าแต่เริ่มเดิมทีนะ
ครับ
ในฐานะที่ผมเป็นเซียนพระที่ว่าเดินสายผมก็จะรู้ไกลๆคร่าวๆอยู่แล้ว ว่าจังหวัดนี้เล่นอะไรจังหวัดนั้นเล่นอะไรเขาเล่นอะไรและเล่นเพราะอะไร
ครับ
คือบางส่วนเนี่ยเราต้องเข้าใจหลวงปู่หงษ์เนี่ยเป็นพระดังท้องที่
อ่าฮะ
ในสุรินทร์เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเคารพศรัทธากันเขาก็ซื้อขายกันตามภาษาโทษนะไม่ได้ดูถูกก็ตามภาษาบ้านนอก
ครับใช่ ครับ อืม
ยี่สิบห้าสิบร้อยสองร้อย
อือฮึ
แล้วพอมีต่างชาติเข้ามาก็พันสองพันห้าพัน
อืม
อันเนี้ยมันเป็นกลไกที่เขาดำรงอยู่มาห้าปีสิบปียี่สิบปีอยู่แล้ว
ครับผม
จวบจนกระทั่งมีงานประกวดพระที่จังหวัดสุรินทร์
ครับ
เสียนใหญ่ทั้งทั่วประเทศก็ไปรวมกัน
ต้นปีนะ
อ่าแล้วก็มีคนพูดถึงปู่หงษ์อ่าแล้วในงานก็มีการประมูลหลวงปู่หงษ์
ครับผม
อย่าลืมว่าในงานประมูลเนี่ยก็จะมีอภิมหาเสียเศรษฐีผู้รากมากดีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งบางคนเศรษฐีร้อยล้านพันล้านวันเนี้ยกูตั้งใจช่วยงานสักสองล้านสามล้านก็ได้อะไรก็ได้ที่กูประทับใจกูจะสู้
อ่า อืม อ่า
ก็มีการประมูลเหรียญทองคำหลวงปู่หงษ์
ครับ
ก็มีคนประมูลไปห้าล้านอันเนี้ยกระแสมันก็จากที่เขาเล่นกันห้าแสนแปดแสนสามพันห้าพันสองร้อยแล้วก็ฮือขึ้นมา
โอ้ โอ้โห
ฮือขึ้นมามันฮือฮือแบบว่าคนรู้ทั้งประเทศเพราะงานประกวดมัน
ครับ อ่า
งานประกวดงานหนึ่งเนี่ยมันจะรวมคนทั่วประเทศมารวมกัน
อ่าฮะครับผม
มันก็กระจายข่าวพอกระจายข่าวต่างคนต่างก็แย่งกันซื้อไง
อืม
แต่ พระหลวงปู่หงษ์อย่างที่บอกว่าเขาเล่นกันในกลุ่มน้อยเล่นกันในท้องที่
อ่าฮะ ครับ
เมื่อมีส่วนกลางโดดเข้ามาเล่น
อืม
คุณอย่าลืมว่าทุกคนก็ไม่มีใครรู้ว่าพระหลวงปู่หงษ์มีเท่าไหร่
อ่าฮะ
พระหลวงปู่หงษ์มีจำนวนสร้างเท่าไหร่
ครับผม
มีแต่คำบอกเล่า
ครับ
อันนี้ห้าพันองค์นี่สามพันองค์อันนี้แสนองค์อันนี้ห้าแสนองค์นะอันไหนมีน้อยก็จะแพงหน่อยก็ต่างคนต่างคือจุดประกายอ่ะต่างคนต่างแย่งกันซื้ออันนี้เขาเรียกว่ากำลังพีคแต่พอหลังจากที่พอมันพีคปั๊บเนี่ย
อืม ครับผม
คนยากคนจนคนลำบากที่ครอบครองพระไว้โดยที่ได้จากหลวงพ่อฟรีหรือซื้อไว้ถูกหรือพวกต่างชาติที่มันเป็นผู้สร้างแล้วมันหอบไปเยอะๆบ้านมันขายเท่านี้บ้านมึงเสือกขายมันก็โยกกลับมา
ครับผม ครับ ครับ เออ เริ่มมาไป
ก็เทกลับมาพอเทกลับมาปั๊บมันจะกลับสู่ความเป็นจริง
อืม ครับผม
จากห้าแสนมันก็จะมาเล่นกันอยู่แสนห้าจากห้าหมื่นก็จะมาเล่นอยู่หมื่นห้าอันนี้คือว่าคืนสู่สภาพเดิม
อ่า ครับผม
แล้ว คนที่ไม่ได้ผลประโยชน์ก็จะแอนตี้ว่าแม่งเอ้ยขึ้นไปเนี่ยเซียนมึงปั่นตอนนี้ตกแล้ว
อืม
ไม่ใช่
อือฮึ
มันขึ้นไปเกินจริง
ครับ
มันตกลงมาอยู่ความเป็นจริง
อืม
ถามว่าตอนออกวัดร้อยเก้าเก้าตอนนี้มีไหม มีไหมที่มึงจะขายร้อยเก้าเก้า
ไม่มี
มึงก็ไม่มีกูถามหน่อยแล้วมันตกยังไง
อืม
มันหลุดลอยไปแล้วมันกลับสู่ความเป็นจริง
อื
ตอนมันหลุดลอยอ่ะมึงฟ้าไม่ทันมึงไม่ได้ตังค์แต่พอมันตกสู่ความเป็นจริงมึงก็แอนตี้บางคนไม่ได้ซื้อขายแต่ด่า
ม ครับ อืม ครับ
คือสนุกปากแต่ฟังไว้นะสนุกปากลำบากคนฟังคนเขาลงทุนมี
อืม อื
อย่างผมซื้อมาสองล้านเนี่ยขายไปเจ็ดแสนเหลือทุนอีกล้านสามแต่พอลงปั๊บผมไม่ขายเลยผมเก็บผมกัด
ม โอ้โห เก็บไว้ก่อน
กัดไว้ก่อนว่าวันหนึ่งท่านกลับมาผมทำใจได้แต่วันนี้เอาลงไปขายเงินหายแน่นอนซื้อมาแสนหนึ่งต่อสี่หมื่นผมก็ช็อกแล้วซื้อสี่หมื่นต่อหมื่นสี่ผมก็เป็นลมละ
อืม ใช่ บางคน บางคนเขาไม่มีทุนเขาก็ต้องยอมเพื่อเอาคืนมาบ้างใช่ไหมอาจารย์อืม
อ่า ใช่ ใช่ใช่แต่นี่คือ พอเราคิดอย่างนี้สังเกตดูช่วงนี้ผมจะไม่มีปู่หงวาง
อืม
คนก็มาถามผมบอกพี่ผมซื้อมาองค์ละสองพันตอนนี้มันเหลือพันห้า
อืม
แล้วเกิดผมขายพี่ไปพันห้าแล้วเดือนหน้าแม่งเหลือพันเดียวพี่ก็ด่าแม่ผมอีกอะอาจารย์พากูไปตายอีกอะ แต่เวลาพาไปสบายไม่เคยมีใครสมนาคุณนะ
อืม
ซื้อไปสองพันขึ้นมาเจ็ดพันนี่เฮ้ย
ไม่มีใครมาบอก ไม่มีใครกลับมาบอก
เฮ้ยขายไหมเอากำไรไปเก็บไว้ก่อนนะ
ครับ
พอดิ่งปั๊บเนี่ยอาจารย์ผมจะคืนนะลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะมีทุกอย่างมาเลยผมบือกพี่พระแสนหนึ่งพี่คืนเหลือเจ็ดหมื่น
เออ อ ม อืม
ผมก็รับไม่ได้นะเพราะห้าหมื่นมันขายไม่ได้
อืม เพราะมันต้องดูราคาตลาดตอนนี้เนาะ
จริงๆพระเนี่ยมันต้องใช้คำว่าขึ้นตามขึ้นลงตามลงแต่คนซื้อมันจะเป็นแบบนี้ขึ้นกูไม่ขายลงกูจะขาย
อืม อืม อืม
มันเป็นแบบนี้
นี่แหละ
แล้วเราก็นโยบายเราไม่ทะเลาะกับลูกค้า
ครับผม
มึงจะด่ากูมึงจะเอาเปรียบกูมึงจะรังแกกูกูรับจะได้หมดอ่ะ
อืม
คือสู้กันสิบทีถ้ามึงชนะกูสิบทีกูก็เลิกอ่ะ
อื
เล่นมึงไม่ได้แล้ว
ม
ลูกค้ายังไงมันชนะพ่อค้าไม่ได้หรอก
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันมันต้องอยู่ในกติกา
อืม
ผมเคยถามหลายคนเวลาลงคุณเทกลับมาหาผมเวลากำไรคุณก็แบ่งปันผมบ้างสิ เพราะทุกอย่างผมต้องอุ้มไว้แบกไว้
ครับ
ใช่ไหม พอเวลาจะคืนโอ้ยอย่าลดเลยจานงั้นงี้แต่เวลาขายบอกขอกำไรผมโอ้ยเอาไปทำไม
อื ม <chuckles>
ก็มากินไง
เออ <chuckles> อาจารย์ครับ แล้วมีพระรุ่นไหนที่กระแสมาหรือว่ากำลังจะราคาขึ้นอีกไหมอาจารย์
เอาเป็นว่าอะไรที่มันเคยพีคและเคย drop
อืม
แล้วกำลังจะทะยานเนี่ยผมจะแนะนำง่ายๆ หลวงปู่โต๊ะ
อ่าฮะ
หลวงพ่อเอีย
ครับ
หลวงพ่อสุดหลวงปู่หลิว
อืม
สี่อาจารย์นี่นะ
อือฮึ
คือมันสะเทินน้ำสะเทินบก
อืม
มีบางรุ่นปี๊ดมีบางรุ่นทรงมีบางรุ่น
อืม
drop
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันรอวันเวลามา เพราะหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
พื้นฐานอายุได้
ครับผม
สองมีการเล่นหาสะสมกันมาก่อน
อ่าฮะ
สามประสบการณ์แจ้งชัด
ครับ
สี่มีมือรองรับ
อ
คือหมายถึงว่าเคยขายองค์ละแสนตอนนี้ขายสี่หมื่นก็มีคนซื้อ
ืม ครับผม
ไม่ใช่ว่าเคยขายองค์ละแสนตอนนี้ขายสี่หมื่นไม่มีคนเอาอันนั้นหมายถึงว่าทิ้ง
อืม อ
แต่ตือนเนี้ยมันเป็นกระแสแบบนี้เพราะฉะนั้นวันเวลามันรอวันดิบครับ
ม อ๋อ
แต่ผมบอกคุณไม่ได้ว่าวันไหน
ครับผม
เอาเป็นว่าผมเองก็ยังซื้อทุกวันน่ะหลวงพ่อเอียเงี้ยหลวงพ่อหลิวหลวงพ่อสุดอย่างเงี้ยหลวงพ่อโต๊ะเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงไงผมก็ซื้อเพราะพระพวกเนี้ยหนึ่งประสบการณ์สูง
อืม ครับ
สองการตลาดรองรับ
อ่าฮะ
คุณจะโทษกลไกเศรษฐกิจพิษภัยอะไรก็ไม่รู้ด้วยหรอกแต่ผมเอาว่า
อ๋อ
ตกตามตกขึ้นตามขึ้นมีการซื้อขายได้
อ๋อ
พระบางอย่างเวลา drop แล้วขายไม่ได้มีนะ
หายไปเลยอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ประเภทแบบเออ
กระแสหายไปจากตลาดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่หลวงพ่อเอียเนี่ย
อ๋อ
ก็เท่าไหร่ล่ะต่ำต่ำกว่าราคาที่แล้วได้ปะล่ะ
อืม ครับผมอืม
อะไรอย่างเงี้ยคือหมายว่าตลาดยังรองรับอยู่
ครับ
ตลาดรองรับอยู่ก็รอวันดิดกลับ
โอ้โห นี่ไงหลวงพ่อเอียที่อาจารย์บอกว่าหลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ยเหรออาจารย์
นะ ถูก มันมีอยู่สองปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาถึงหลักแสนหลักล้าน
ครับ โอ้โห
แล้วก็สกรูถอยลงมาเหลือหลักหมื่นหลักพันแต่ก็ขายได้
อืม อืม
อย่างเหรียญลงยาอย่างเงี้ยตอนพีคๆผมซื้อละแสนตอนนี้เหลือสี่หมื่นแต่ถามว่าสี่หมื่นผมเนี่ยผมประกาศตุมก็มีคนเข้ามาซื้อ
นี่ ครับผม อืม ครับผม
ผมลงโชยว่า อันนี้เอาสี่หมื่นก็มีคนพร้อมจ่ายแต่ในความรู้สึกเรากูซื้อมาละแสนกูไม่รู้ขายทำไมสี่หมื่น
อื ม นั่นน่ะสิ
ก็คือ เราไม่ได้อวดรวยนะแต่เราไม่เดือดร้อนเราจะมาขายท่านทำไมเราก็รอวันหนึ่งที่มันกลับขึ้นมาพระเนี่ย มันไม่งอกมันมีแต่สูญหายตกน้ำหายไฟไหม้
อืม ครับ
ใช้ศึก
ครับผม
เพราะฉะนั้นของที่คุณมีอยู่เนี่ยมีหนึ่งคือหนึ่งมีสองคือสองมันไม่งอกเป็นสามเป็นสี่
อืม อืม
มันมีแต่หายไม่มีเพิ่มแต่คนเล่น เมื่อวานผมไม่รู้จักคุณวันนี้ผมรู้จักคุณพรุ่งนี้เราสองคนอาจจะรู้จักคนที่เราไม่เคยเห็นเลย
ครับผม อืมจริง
คนเล่นเพิ่มทุกวันประชากรแปดสิบล้านคนดีดมาเป็นเล่นพระแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือแปดล้านแปดล้านเอามาเล่นหลวงพ่อเอีย
ครับผม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดหมื่นคน
อือฮึ
เอาว่าเหรียญสร้าง สามพัน เหรียญ คนละเหรียญยังไม่พอ
อืมจริงจริง
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าพระที่เคยขึ้นแล้วจะสูญหายไป
จริง อืม
มันรอวันกลับ
อืมรอวันกลับ
หลายคนยังไม่รู้จัก
อืม
เขาอาจจะไม่รู้จักตอนท่านแพงแต่เขามารู้จักตอนนั้นถูกเขาก็เข้ามาซื้อ
ครับผม อื
อ่าพอเข้ามาซื้อของก็จะหายไป
ม ครับ
ซื้อหนึ่งหายหนึ่งซื้อสองหายสองหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยพอเหลือน้อย
อืม
ราคาอยู่ที่เราคิด
อ๋อ
ตอนนี้สองแสน เอ้ยเอาสักแสนสองได้ไหมอ่ามันก็จะมีสวนราคาก็จะอัพขึ้นมามันเป็นอย่างเงี้ย
อา ครับอืม เรียกได้เรียกราคาได้
อ่า ได้
อาจารย์ครับแล้วมีพระหลักพันแต่ว่าพุทธคุณหลักล้าน
ก็อย่างที่ผมบอกอย่างหลวงพ่อสุดอย่างเงี้ยเหรียญนึงก็สองพันกว่าบาทนะครับอย่างเงี้ย
นี่ไง อ๋อ
พ่อสุดเนี่ย
วัดกาหลงนะ
วัดวัดกาหลงเป็นอาจารย์ของตีใหญ่
อา ครับผม
ตีใหญ่นี่เป็นจอมโจรที่โด่งดังมากเชื่อกันว่าล่องหนหายตัวอะไรได้แต่จริงๆเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ กระแสสังคมกระแสต่างๆโดนตำรวจล้อมรอบบ้านเลยก็ยังจับตีใหญ่ไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
ครับ อือฮึ อืม ครับ
แล้วตีใหญ่เนี่ย เป็นคนที่ได้ของดีหลวงปู่สุดและหลวงปู่สุดครอบครูให้ว่าเออเป็นลูกศิษย์ลูกหาดูแลอย่างดีอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึอืม
ต้องถือว่าท่านเก่งไม่ไม่ไม่ธรรมดา
ครับผม
แล้วคนมหาชัยก็ศรัทธามากแล้วเป็น
อืม
ต้นฉบับของยันตะก้อ
ยันตะกร้อ
สักยันตะก้อให้
อาอันนี้หลังเหรียญเป็นยันตะกร้อไหมอาจารย์
ใช่ของท่านจะเป็นยันตะก้อหมด
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไง
แต่คือรุ่นนี้เป็นรุ่นหลังๆที่ไม่แพงอันหนึ่งประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน รุ่นที่แพงเนี่ยศูนย์หก หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเสือเพ่นอันหนึ่งก็เป็นแสนศูนย์หกอันก็เป็นแสน
อ๋อ แล้วพุทธคุณท่านคือเด่นด้านไหนอาจารย์
คงกระพัน
คงกระพันเลยนะสายเหนียว
คือคือครูบาอาจารย์ที่เป็นเอ่อเป็นครูบาอาจารย์ของ
อืม อืม
เสือปล้นหรือโจรเนี่ยพวกนี้ต้องเน้นเรื่องเหนียว
อืม ครับผมอืม
เพราะต้องกันอยู่แล้วมึงจะโดนกระสุนตำรวจไม่ได้มึงจะโดนกระสุนเจ้าทุกข์ไม่ได้เราต้องกันโดดเด่นเหนียวรองมาต้องแคล้วคลาด
ครับ อืม นี่
ไอ้เรื่องเมตตามหานิยมไม่มีโจรแม่งไม่มีใครเมตตาอยู่แล้ว
ยังไม่นั้นไม่นั้นอยู่แล้วอืม
มึงจะมีของยังไงก็มึงก็โจรอ่ะเข้าใจไหมอ่าอ่าแต่ว่าต้องเอาแบบแม่งเขาสวนเปี้ยงมันมึงต้องไม่เป็นไรหรือมึงหลบตำรวจนี่มึงต้องหลบหากระสุนได้ต้องแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม ไม่ใช่ค้าขายนะเออ อา ครับผม อืม นี่ไง
พระที่มีลูกศิษย์เป็นโจรจะเน้นเรื่องคงกระพัน
อ๋ออาจารย์ละองค์นี้ล่ะองค์นี้ล่ะ
องค์นี้หลวงพ่อช้างโอ้โหอันนี้ที่สุดในใจ
เหรอ เหรอโอ้โฮ
ผมจะพูดให้ฟังนะ หลวงพ่อเอียเนี่ยผมนับถือว่าท่านเมตตามากดูแลมากหลวงพ่อทิมผมรักท่านมากเพราะเราค้าขายได้ดี
ครับผม วัดละหารไร่นะ
ซื้อ อ่าซื้อท่านมาขายมีกำไร
ครับผม
แต่หลวงพ่อช้างเป็นเกจิอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ช้างวัดจุกเฌอผมจะบอกคุณฟังหลวงพ่อช้างเป็นพระหนุ่มอายุห้าสิบ
ครับผมใช่
ตอนนี้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอ
ครับผม
ปีแต่ละปีเนี่ยได้เงินเป็นร้อยล้านสองร้อยล้านแต่หลวงพ่อไม่เคยเอาเข้าพวกเข้าหอไม่เคยเอาเข้าวัดตัวเอง
ครับ อืม
ให้หน่วยราชการให้หน่วยงานให้โรงเรียนให้โรงพยาบาลใครขอกูให้
อืม อืม
พระแบบเนี้ยเรากราบสนิทใจเพราะไม่ได้ยินผลประโยชน์ส่วนตัว
อืม ครับผม
พระภิกษุซึ่งมีอายุอยู่ในเรทห้าสิบเนี่ยรวยหน่อยก็สึก
อืม
รวยหน่อยก็เรื่องสีกา
อืม
รวยหน่อยก็ญาติโกโหติกา
อืม
แต่หลวงพ่อช้าง วันนี้ได้ยี่สิบมึงเอาไปห้ามึงเอาแปดไปเจ็ดไปสามืแล้วพ่อหมดแล้ว
อืม อ ม ช่วยเหลือสังคม อืม
คืออย่างเนี้ยเรากราบลงไปเราทำบุญไปแล้วเรารู้เลยว่ายอดเงินของเรามันไปแตกหน่อ
ครับผม
ไปเป็นโรงเรียนไปเป็นโรงพยาบาลไปเป็นหน่วยราชการ
อืม อืม
ซึ่งเรามีความรู้สึกว่า พระผู้มีแต่ให้อย่างหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ย
ครับผม
ทั่วประเทศไทยไม่มีองค์ไหนที่จะทำได้ เป็นพระจนแต่บริจาคเงิน สามสี่พันล้าน
อืม
ถามว่าคนที่แม่งจะควบคุมเงินทีละห้าร้อยล้านสามร้อยล้านสองร้อยล้าน
อืม
แล้วอยู่นิ่งได้
อืม
มันต้องใจขนาดไหนแต่มีหลายพระที่มันทำไม่ได้อะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคัดสรรมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
พระหลวงพ่อคูณเนี่ยพระหลวงพ่อช้างเนี่ย คุณว่าสมควรกราบไหมล่ะ
การสมควร
เราเนี่ยเฮียพี่น้องมันก็ยังฆ่ากันเรื่องมรดกได้อะ
อ้อ อืม
แต่เขาเนี่ยเงินมาเป็นแบบโอ้เป็นทะเลเพลิงเลยอะ
อืม
โยนเข้าโยนเข้าแต่ไม่เคยเอาเข้าพระข้อหอ
เนี่ยครับ
อันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรก
อ๋อ แล้วเด่นเรื่องอะไรครับ หลวงพ่อช้าง
เมตตามหานิยมค้าขาย
เมตตานะผมว่า เนาะ
ประสบการณ์ดีอ่ะเกี่ยวกับโชคลาภอ่ะ
ใช่เห็น
ผมรักมากอาทิตย์หนึ่งผมต้องไปครั้งหนึ่งอย่างน้อยอ่ะ
อ้าว เหรอครับฉะเชิงเทราเนี่ยนะอาจารย์อ๋อ
ผมต้องไปเกือบทุกอาทิตย์เออ
วัดจุกเฌอ ท่านปั้นท้าวเวสสุวรรณไง
คือ ปั้นเองทำเองทุกอย่างเป็นพระช่างอ่ะ
อา ครับผม
โบสถ์ศาลาวิหารอะไรจ้างช่างมาเดี๋ยวกูว่าคุมช่างคุมช่างเสร็จเดี๋ยวกูว่าลงมือโบกปูนฉาบอิฐอะไรเองหมด
อืม อืม อาจารย์แล้วตอนนี้ราคาตลาดอยู่เท่าไหร่องค์นี้
ไม่แพงสองสามพันเอง
สองสามพัน สองสามพัน
เออ
คือหาบูชาได้แล้วท่านก็ยัง
ใช่ใช่ใช่ทั่วไปคุณเจอที่ไหนคุณซื้อเลยยังไม่มีเก๊
ยังอยู่ยังอยู่ยัง อ่า ครับผม
สองพันสามพันนี่รูปหล่อรุ่นแรกนะแต่ต่อไปก็เป็นหมื่นเป็นแสนล่ะ
รูปแบบ ครับผม แล้วองค์นี้ล่ะอาจารย์องค์นี้
เหมือนกันอันนี้หลวงพ่อแกะพิมพ์เองเทเองหล่อเองอ่า
หลวงพ่อช้างเหมือนกันนะฮะอ๋อ
หลัง ปกโพหลวงพ่อช้างหล่อเองเทเองเนื้อมวลสารชนวนร้อยพ่อพันแม่กองไว้แล้วก็มาทำใช่นำหน้าเลยเมตตามหานิยมค้าขายอะไรเงี้ย
อืม นี่ โอ้โห เมตตามหานิยมเหมือนกันหลัก หลักพัน หลักพัน
พ่อค้าแม่ค้าชอบ
ครับผมหลวงพ่อช้าง
ถ้าหลักพันในพุทธคุณหลักล้าน
โอ้โห สุดยอด แล้วอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
อันนี้หลวงพ่อเอียไง
อ๋อ หลวงพ่อเอียนี่
อ่าอันนี้รุ่นสุดท้าย
รุ่นสุดท้าย
งูงูเล็กเขาเรียกงูเล็กรุ่นสุดท้าย
อ๋อ เป็นงู เป็นงู งูคู่นะ
อ่า
อันนี้ อันนี้ก็คือหลักพันเหมือนกัน พุทธคุณอะไรครับอาจารย์องค์นี้
คือหลวงพ่อเอียเนี่ยจะเด่นดังทาง เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะลูกศิษย์หลวงพ่อเอียก็เสือเยอะ
อ๋อ สุดยอด สุดยอด อันนี้หยดน้ำลงยา
จ้า
ราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์อันนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณสี่หมื่นสมัยแรงๆขึ้นไปแสนกว่าบาทเป็นรุ่นที่ผมชอบมาก
สี่หมื่น หยดน้ำ สี่หมื่น
ผมว่าสีสันมันสวยดี
นี่ พุทธคุณหลักล้านเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วองค์นี้ล่ะครับอาจารย์ หลวงพ่อเอียเหมือนกัน
พ่อเยี่ยมกันอันนี้เป็นรุ่นแจกกรรมการ
อืม
สันติบาล
ครับผม
ของตำรวจตำรวจทำ
อ๋อ
ข้างหลังเป็นกาโล่
อันนี้ อันนี้ก็หลัก
ตอนนี้หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ตอนแรงๆก็สี่ห้าหมื่นเหมือน
โอ้โห
ช่วงนี้ดับลงมา
นี่ไง อาจารย์แล้วนี่ล่ะในกล่องล่ะอะไรฮะ
ในกล่องเป็นโสธรกรมตำรวจ
อ๋อหลวงพ่อโสธร
โสธรกรมตำรวจเนี่ย แปดสิบปีประวัติศาสตร์กรมตำรวจทำในสมัยอธิบดีพจน์ผมอยู่ในเหตุการณ์หมด
ครับผม อ๋อ
พระอาจารย์ที่มาปลุกเสกนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดพระอาจารย์
ครับผม
ตอนสร้างเนี่ยองค์ห้าร้อยตอนนี้องค์หมื่นกว่า
อืม โอ้โห
ถ้าเป็นทองคำเนี่ยออกหมื่นห้าตอนนี้ก็สองแสนกว่าอันนี้เป็นสามกษัตริย์
สามกษัตริย์นะอ๋อนี่ไง
พุทธคุณสุดยอดเพราะคณาจารย์เยอะพ่อคูณเป็นประธานพิธี
พุทธคุณ อ๋อ
แล้วก็อธิบดีพจน์เป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาส
ครับผม
ส่วนหลวงพ่อคูณเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ใส่สงฆ์พุทธคุณยังไงบ้างคะอาจารย์องค์นี้
โอ้โหครอบจักรวาลน่ะเป็นรุ่นที่มากประสบการณ์ราคาไม่แพงแต่แรงด้วยปาฏิหาริย์ในตำรวจใหญ่ๆใช้โดนโป้งเป้งอะไรไม่เป็นไรหมดจับโจรจับอะไรสวนกันมาเยอะแยะ
เออ
ออกวัดห้าร้อยมั้ง
ครับผม ตอนนี้หมื่นนะ
อ่า
หมื่นเห็นอาจารย์ยังมีอยู่หลายองค์เลยเนี่ยอืม
เยอะเยอะผม ผมมันเด็กในคาถาในพจน์ไง ตอนเปิดจองผมเงินเงินพันองค์ทองคำสามร้อยองค์
โอ้โห
พอขึ้นมาห้าหมื่นผมก็ขายหมดนะอยู่ตอนนี้ก็สองแสนกว่า
ครับผมแล้วเนี่ยฮะที่อาจารย์เอามาโชว์นี่คือ
อันนี้อันนี้เนี่ยก็คือท็อปฮิต
อันนี้อันนี้คือเริ่ม อ่า
ท็อปฮิตติดดาวเนี่ยอันนี้คือ หลวงปู่ทิมเนื้อนวะ
ครับผม
เหรียญหนึ่งก็ใกล้ๆล้านเจ็ดแปดแสน
เจ็ดแปดแสน
อ่าเนี่ยเจริญพรนวะ
นี่ ครับผม
ส่วนอันนี้ก็พีคสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเหรียญเหรียญอันดับหนึ่งประเทศไทยคือหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต
ครับ อ่า
สวยๆต้องมีสามสิบล้าน
รุ่นแรกใช่ไหมอาจารย์นี่ขออนุญาตฮะ
ใช่ใช่หกเก้า สภาพนี้ก็ประมาณห้าล้าน
นี่ โอ้โห
เป็นเหรียญที่ทุกคนใฝ่ฝัน
แล้วอย่างนี้ละฮะตรงนี้
อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดเตาเอ่อเขาเรียกเลขใต้ฐาน
อืม
เลขใต้ฐานเนี่ยสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ใต้ฐานก็จะมีตัวเลข
ครับ
มีตั้งแต่ running number หนึ่งถึงเก้าเก้าเก้าสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์สวยๆก็อยู่ประมาณสักสองล้าน
อืม โอ้โห
สภาพนี้ประมาณล้านห้า เพราะว่ายัน
วัดช้างให้
วัดช้าง
สมัยหลวงปู่ทิม
ใช่แต่ว่าไปออกที่เบตงท่านสวัสดิ์โชติพนิชเป็นผู้สร้างปีสองพันห้าร้อยห้าไปแจกที่เบตง
อืม ครับ
ไปสร้างวัด
โอ้โหสุดยอด
วัดพุทธวาสหรือวัดอะไรที่นั่นหาเงินสะสมมาไปทำ
แล้วอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
โอ้อันนี้พีคสุดอันนี้คือองค์พ่อจตุคามรามเทพซึ่งเป็นพระที่ประหลาดมากชาวบ้านเขาตกกันหมดองค์นี้ไม่ตก
ครับผม อืม อืมจริง
อ่าทองคำตอนนี้ไปยืนอยู่ที่สามล้านในขณะที่จตุคามทั้งหมดเนี่ยตกหมด
ครับผม
มีจตุคามวัดพุทธไทยไม่ตก เหรียญเงินเนี่ยผมแจกไปไม่ต่ำกว่าร้อยเหรียญ ตอนนี้อะไรสองแสน
แจกมาไม่ต่ำกว่าร้อยเหรียญยังมีแจกอีกสักเหรียญไหมอาจารย์
ก็ ไม่มีเหลือแล้วคือร้านผมอ่ะใช้ชื่อร้านว่าเหนือดวง
เหรอฮะโอ้โห
อันนี้ผมเลยมีเยอะ ทองคำก็มีแต่ผมขายไปตั้งแต่ห้าแสน
ครับ
ตอนนี้สามล้าน
สามล้าน
เงินก็อยู่ประมาณสองแสน นวะก็เจ็ดแปดหมื่นทองแดงก็สองหมื่นกว่า
ครับ
เหลือเชื่อ
แล้วคนจีนชอบมากนะเหนือดวงเนี่ยผมไปถ่ายที่วัดโอ้โหคนจีนเต็มเลยแล้วมาหารุ่นนี้
ชอบ ต้องยอมรับอะว่า
ครับขออนุญาตนะฮะอาจารย์
ขนาดองค์พ่อของหลักเมืองตกหมดแล้วอันนี้ไม่ตก
ไม่ตกใช่ที่วัดพุทธไทยต้องรุ่นนี้ด้วยนะ
เออ เจมส์ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้หลักเมืองกลับขึ้นมาอีกแล้วอันนี้หนีเลยราคาโดดไปเลย
ครับผม
ราคาพอกับพังประการเห็นไหมพังประการก็สองแสนกว่า
ใช่อาจารย์ครับสุดท้ายแล้วฮะอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงวงการพระนิดนึงครับ
คือถ้าฝากวงการพระจริงๆเนี่ย
ครับ
ต้องเข้าใจว่าอย่างว่าวงการพระเนี่ย มันเต็มไปด้วยเรื่องผลประโยชน์
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณก้าวเข้ามาสิ่งที่คุณจะประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีได้ก็คือซื่อสัตย์
ครับ
ต่อตัวคุณและลูกค้านั่นหมายว่าคุณต้องเล่นของแท้
อืม ครับผม
พระแท้ไม่มีขีดจำกัดในเรื่องราคาคุณจะซื้อห้าพัน
อืม
คุณจะขาย สี่หมื่น คุณจะซื้อ แปดพัน ขาย สองแสน ไม่มีใครโกรธคุณ
ครับ ครับ
ขออย่างเดียวขอแท้ขอสวยราคาแล้วแต่ความพอใจ
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่คนที่ก้าวเข้ามาก็จะอิงผลประโยชน์ซื้อพระเก๊มาสี่ร้อยไปหลอกเป็นพระแท้ขายได้ แปดหมื่น
โอ้โฮ
แต่จำไว้เลยว่ามันไม่จีรัง
อืม
คุณกำลังจุดระเบิดเผาตัวเองคุณกำลังวางระเบิดรอบตัวคุณเอง
อืม
วันหนึ่งก็ต้องรู้และโซเชียลมันแรง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะยืนอยู่ได้คือต้องซื้อแท้ขายแท้
อืม นี่ไง
ต้องศึกษาสะสมพระแท้ก่อน
ครับผม
แล้วถึงจะนำสื่อไปสู่การค้าขายแต่ตราบใดที่คุณไม่เป็นประเด็นแรกคุณอาจจะโดนเขาต้มหรือ
อือฮึ อืม
คุณอาจจะเป็นเครื่องมือให้เขาต้มคุณแล้วคุณไปต้มเขาต่อ
อื
เพราะฉะนั้นถ้าจะก้าวเข้ามาเล่นขอขอให้ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อน
ม ครับผม
นะ เป็นอะไม่เสียเปรียบถ้าไม่เป็นเสียเปรียบทุกรูปแบบ
แสดงว่าก็ต้องมีสัจจะก่อนด้วยนะ สำคัญเลย
ทีนี้ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันกมลสันดานมันเป็นเรื่องที่ปลูกฝังมาแต่กำเนิด
อือฮึ
คนขี้โกงก็จะขี้โกงคนที่จะเล่นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบเนี้ยคุณจะสอนคุณจะสั่งคุณจะอบรมไงมันก็ยาก
อื
มันถอนยาก
ม
บางคนเนี่ยเล่นมาค่อนชีวิตมันก็ยังเล่นพระเกอยู่นั่นนะเพราะมีความรู้สึกว่ามันเคยได้มันเคยซื้อ สี่พัน ขายได้ สองหมื่น มันเคยซื้อ ห้าพัน ขายได้ สองแสน
โอ้โฮ
แต่ให้มันไปซื้อของแท้เนี่ยแสนแปดขาย สองแสน มันทำใจไม่ได้
อ๋อ มันน้อยไป กำไรน้อยไป
อ่า
อืม
แล้วเมื่อคุณค้าแบบนี้
ครับ
คุณก็จะมีเรื่องทั้งปีทั้งชาติอ่ะเพราะคนใจดีมันมีไม่เยอะ
อืม อืม
คนใจดีก็ช่างแม่งโดนผิดเป็นครู
อืม
คนใจร้ายก็มันอาจจะแทงคุณได้
อืม
กูโดนมาเนี่ยต้มกูเหรอแม่งแทงเอาใช่ไหม
อืม ใช่
แต่ถ้าเล่นอย่างเรามันนอนตายตาหลับ
ครับผม
ได้เงินเท่าไหร่ก็ใช้ได้ไม่มีใครมาว่า
อืม แสดงว่าวงการพระเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะอาจารย์
วงการพระเนี่ยผมอยู่มาห้าสิบปี
ครับ
ผมจะพูดให้ทุกคนศรัทธาพระผมจะพูดทุกคนรักพระผมจะพูดทุกคนอยากมีเพื่อนเป็นคนเล่นพระก็ได้
ครับ
หรือผมจะพูดให้คุณรู้สึกว่าชั่วชีวิตนี้กูจะไม่เข้าสู่วงการพระกูจะไม่คบเพื่อนที่เล่นพระเลยก็ได้
อื้อฮือ
เพราะมันมีหลากหลายให้เราดู
ครับผม
เพื่อนที่รักที่สุดก็เล่นพระเพื่อนที่เราเกลียดสุดก็ไอ้คนเล่นพระเนี่ย เอา
<chuckles> แสดงว่าอาจารย์โดนมาหมดแล้ว
จริงๆ โอ้โห
อ๋อ
ผมนี่เป็นหมาไม่มีขนนะผมแม่งห้าสิบปีนี่น้ำร้อนลวกไฟไหม้หายผมโดนครบหมด
โอ้โฮ
รักกูจังเลยเหี้ยเผลอแป๊บพักเจ๊ขายกูละ นะ
<laughs> ยังไงอาจารย์
มันมันเป็นอย่างนี้ไง
<chuckles>
กูรักแม่งกูกูรักเลยเนี่ยเอาไปใช้นะกูว่ามึงสี่พัน
เออ เออ อา ๆ ๆๆครับ
ไอ้เหี้ยเรามีเงินอยู่ห้าพันเอาว่าเพื่อนให้ใช้เอาไปสี่พันแขวนแม่งมาสามปีไอ้สัตว์จะไปขายเก
อืม อา อ้าว
อย่างเงี้ยมี
<chuckles> โอ้ เพื่อนกันแท้ๆ
เออ
เออเออ
แล้วพอเจอหน้ามันเนี่ยต่างคนต่างรวยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมึงทำงั้นอ่ะอ้าวกูไม่ต้มมึงกูไปต้มใครอ่ะ
อือ <chuckles> ตั้งใจด้วยนะ
อ่า
โอ้โฮ
ขายคนอื่นใครจะเชื่อกูขายมึงไงมึงเชื่อกูอ่ะ
อา อา
แล้วทำไงนี่เงินสามสี่พันมาถึงวันนี้ก็ไม่รู้จะทะเลาะอะไรมึงแต่ถ้าวันนั้นกูรู้ว่าจะแทงมึงก็ได้
อา อา
ใช่ป่ะ
มันไม่เหมือนกันนี่สามสี่พัน
เออเราเรามีห้าพันมึงเอาไปสี่พันถ้ากูรู้ว่าพระเก๊ขายกูแทงแม่งไง
วันนั้นกับวันนี้อะเออ อืม <chuckles>
ใช่ไหม แล้วคนที่ ไม่ใช่พวกไม่ใช่เพื่อนก็ต้มเราไม่ได้เพราะเราระแวง
อะฮะ อืมจริง
คนที่จะต้มเราได้คือคนใกล้ตัว
ใช่ โอเคครับ อาจารย์รักษ์ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์รักษ์มากครับผม
ครับครับผมครับ